ครับมาเบิ่งเออ ความงามรถไทยเสียงยนต์เพิ่นครับเสี่ยชัยวุฒิเพิ่นยกสู้สองนิ้วอยู่เพิ่นครับ
ให้เสียงรุ่นจิ๋ว
ครับไทยเสียงยนต์ซุปเปอร์จิ๋วครับมาเบิ่งความงาม หลังจากไปเกี่ยวเขามาแล้วก็ที่กลับบ้านครับ ว่าเกี่ยวหมดแล้ว นี่ครับไทยเสียงยนต์ ซุปเปอร์จิ๋วครับ โอ้ยบ้าวเอ็มเนี่ยหนูตัวบักไงครับหนูพุก แก ไปครับไปเบิ่งไอ้ไทยเสียงยนต์ซุปเปอร์จิ๋ว เพิ่นสิขึ้นในรถหกล้อมาเนี่ยครับเพิ่นสิไปเกี่ยวใส่ เดี๋ยวไปติดตามชมเด้อครับ เพิ่นสิไปพูดเนี่ย พูน
เอาอย่าง
แมน
วุฒิไปไหน โอ้ที่ว่าวันบ้านข้องน่ะ
อ่าไปแล้วครับบานในไทยเสียง ยนต์ซุปเปอร์จิ๋วครับ ของเฮียชัยวุฒิครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจากไปก่อนเด้อครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับผม